สวัสดีครับ มาพบกับช่องบารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาให้ชมกัน เป็นเหรียญกลมใหญ่รุ่นพิเศษนะครับ วัดเจดีย์หลวง หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ พ.ศ. 2517 นะครับ ไปดูเหรียญกันครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้จะถือว่าเป็นพระหลักอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่เลยก็ว่าได้นะครับ เหรียญรุ่นนี้จะแบ่งออกเป็น2พิมพ์นะครับ มีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ มีเก๊หลายรูปแบบเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องจำหน้าหลวงปู่ให้แม่นนะครับ หน้าหลวงปู่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับจุดต่อมานะครับ เราจะดูตรงหอหีบนะครับ คำว่าหลวงพ่อแหวนนะครับ หอหีบตรงนี้นะครับ หอหีบจะมีหางลากยาวลงมานะครับ เป็นเส้นคมๆนะครับ อีกจุดนะครับ ตรงศีรษะหลวงปู่นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีเส้นคมๆอยู่นะครับ มีอยู่หลายเส้นเลยนะครับ ครับแล้วก็ตรงด้านข้างนี้นะครับ จะมีเหมือนเป็นเส้นๆนะครับ วิ่งวิ่งอยู่นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มีทั้งสองฝั่งนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ สำหรับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะดูตรงนี้นะครับ จะมีเส้นวิ่งอยู่นะครับ หนึ่งเส้นนะครับ คมๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดนะครับ และอีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงหูเหรียญนะครับ จะออกมาเป็นเหมือนเลข9นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญเก๊บางบล็อกก็มีนะครับ เลข9นะครับ แต่ว่าจะไม่สวยแบบนี้นะครับ เหรียญแท้ทุกเหรียญจะต้องมีนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับเรามาดูขอบกันบ้างครับ ขอบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ สำหรับขอบตัดนะครับ เราดูด้านหน้านะครับ ตรงคำว่าหลวงพ่อแหวนนะครับ ตรงคำว่าหลวงนะครับ บริเวณหอหีบนะครับ จะมีตัวตัดตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะชัดมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงหอหีบนะครับ ต่อมาครับ ด้านหน้าเหมือนกันนะครับ ตรงคำว่ารุ่นพิเศษนะครับ ตรงรอเรือนะครับ จะมีรอยตัดตรงนี้นะครับ รอเรือนะครับ จะมีรอยตัดอยู่ตรงนี้ครับ ครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ จุดที่ดูก็อย่างที่บอกไปนะครับ เหรียญเก๊อาจจะทำมายังได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ครับผม สำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาให้ชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ